อายุวัณโณ สุขัง พลัง
She has Emanuel syndrome, so deaf, deaf and blind, and intellectual disability.
Cho người đặc biệt.
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมา
เต ภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโก ภวะ อภิวาทนสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขัง พลัง
แม้ว่าที่อเมริกาจะนับถือศาสนาคริสต์เป็นหลัก แต่ที่กำลังเกิดกระแสกลายเป็นไวรัลที่อเมริกาและทั่วโลกในขณะนี้ก็คือ Walk for Peace คือการเดินทางธุดงค์เพื่อสันติภาพ ความรัก และความเมตตาโดยกลุ่มพระสงฆ์เวียดนาม ไทย ลาว จำนวน สิบเก้า รูป พร้อมกับสุนัขที่ชื่อว่าอาโรกาที่กลายเป็นขวัญใจของคนทั่วโลก การธุดงค์ของพระสงฆ์นั้นเริ่มออกเดินทางจากเมืองฟอร์ตเวิร์ธในรัฐเท็กซัสตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า เพื่อไปยังเมืองวอชิงตันดีซีรวมระยะทางราว สามพันเจ็ดร้อย กิโลเมตร คาดว่าจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน โดยมีกำหนดถึงปลายทางในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก การที่มีขบวนพระธุดงค์จากหลายเชื้อชาติในเอเชียกำลังเดินร่วมกันอย่างสงบบนถนนในอเมริกา พร้อมกับได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากชาวอเมริกันทั้งผิวดำและผิวขาว ชาวอเมริกันเรียกขบวนพระธุดงค์ว่า Walk for Peace เป็นการเดินทางที่ไม่ได้เรียกร้องให้ใครหันมาเปลี่ยนศาสนา ไม่ได้เป็นการสอนศาสนา ไม่ได้เทศน์ ไม่ได้โต้เถียง แต่เป็นการเดินเพื่อสันติภาพ เป็นตัวอย่างของสันติภาพให้เห็น ซึ่งทรงพลังยิ่งกว่าคำพูดนับพันคำ แม้ว่าระหว่างการเดินทางจะมีกลุ่มต่อต้าน มีกลุ่มประท้วง แต่พระก็ให้ข้อคิดว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะพูด ท่านขอทำในสิ่งที่ต้องทำ โดยไม่ต้องต่อสู้กับใครและเหตุการณ์สะเทือนใจที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ก็คือเกิดอุบัติเหตุมีรถชนกับรถยนต์ปิดท้ายขบวน จนทำให้พระสงฆ์จากประเทศลาวได้รับบาดเจ็บจนต้องตัดขา แต่พระท่านกลับไม่เอาเรื่อง เลือกที่จะปล่อยวางและให้อภัย ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาหลังจากนั้นก็คือการเปลี่ยนจากความกลัว ความหวาดระแวงของชาวอเมริกันให้กลายเป็นความเคารพจากการต่อต้านทำให้เป็นการเดินร่วมทางมีคลิปวิดีโอมากมายที่กำลังกลายเป็นไวรัลที่จะเห็นได้ว่าชาวอเมริกันจำนวนไม่น้อยยืนร้องไห้เพียงแค่เห็นพระเดินผ่าน ภาพเหล่านี้ไม่ได้สะท้อนถึงความอ่อนไหวธรรมดา แต่สะท้อนความเปราะบางลึกๆของสังคมอเมริกันที่แบกรับปัญหาการเมือง ปัญหาเศรษฐกิจ และความแตกแยกมาอย่างยาวนาน การที่มีพระหลากหลายเชื้อชาติเดินร่วมกันอย่างสงบ และได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากชาวอเมริกันทั้งผิวขาวและผิวดำ โดยเฉพาะในรัฐทางใต้ขึ้นชื่อว่ามีความอนุรักษ์นิยมสูงปรากฏการณ์นี้สะท้อนความจริงบางอย่างของสังคมอเมริกันได้อย่างชัดเจน ผู้คนกำลังโหยหาจุดร่วมที่ไม่ใช่การเมือง อีกภาพจำที่ทำให้ขบวนนี้เข้าถึงหัวใจของผู้คนก็คือสุนัขที่ชื่อว่าอาโรกาอดีตหมาจรจัดจากอินเดียที่เดินร่วมกับพระตลอดเส้นทางแม้จะมีรถ service ให้พักบ้างภาพของสุนัขที่ซื่อสัตย์เดินเคียงข้างพระกลายเป็นสัญลักษณ์ของมิตรภาพและความเมตตาข้ามสายพันธุ์ในเชิงสังคมวิทยานี่ไม่ใช่เพียงกิจกรรมทางศาสนาแต่คือการใช้ซอฟต์พาวเวอร์ของวิถีพุทธอย่างบริสุทธิ์การสื่อสารความสงบท่ามกลางสังคมที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งโดยไม่ต้องใช้คำพูดหรือสัญลักษณ์ทางการเมืองใดๆกับเรื่องราวดังกล่าวที่เกิดขึ้นครับท่านผู้ชมครับทำให้มีชาวต่างชาติมีความคิดเห็นมีมุมมองต่างๆมากมายนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าพวกเขาเนี่ยจะมีความคิดเห็นต่อเรื่องนี้กันอย่างไรบ้างชาวต่างชาติคนแรกเขาแสดงความคิดเห็นพร้อมกับแนบรูปภาพว่าเด็กคนนี้มอบถุงแอปเปิลให้กับพระสงฆ์ขณะที่พวกเขากำลังเดินทางไปที่โบสถ์คาราวินแบปทิสต์บนถนนหมายเลข ยี่สิบเอ็ด ในร็อกฮิลล์เขาเป็นหลานชายของฉันซึ่งมีความต้องการพิเศษซึ่งเดินตามหลังพวกเขาไปเป็นระยะทาง ห้า ไมล์ถึงโบสถ์เขาบอกว่าเพื่อเป็นการให้เกียรติและเคารพพวกเขาฉันคิดว่าพระสงฆ์อาจถ่ายรูปเขาตอนที่เขามอบถุงแอปเปิลให้หรืออาจจะมีคนอื่นถ่ายไว้ช่วยโพสต์หรือส่งรูปนั้นให้ฉันทางข้อความส่วนตัวได้ไหม จากความคิดเห็นนี้คนต่อมาได้ตอบกลับว่าขอให้ลูกชายของคุณมีสุขภาพแข็งแรงและมีความสุขจากนั้นคนต่อมาได้ตอบต่อไปว่าเพียงแค่บุญกุศลนี้ก็เพียงพอที่จะอวยพรให้หลานชายของคุณมีสุขภาพแข็งแรงและมีความสุขแล้วเขาได้ทำความดีอันประเสริฐและนั่นเป็นพรที่แท้จริงที่เขาได้รับซึ่งจะปกป้องคุ้มครองเขาและมอบความดีงามให้เขามีชีวิตที่สงบสุขมีสุขภาพที่ดีและประสบความสำเร็จในอนาคตเมื่อถวายอาหารแก่พระภิกษุสงฆ์กล่าวกันว่าผู้ให้จะมีอายุที่ยืนยาวมีความสวยงามมีความเปล่งปลั่งและบุคลิกที่น่าพึงพอใจมีความสะดวกสบายและความสุขมีพละกำลังทางกายและจิตใจและมีปัญญาความคิดเห็นชาวต่างชาติคนต่อมาครับคนนี้เขาบอกว่าการยืนหยัดเพื่อศาสนาหรือเชื้อชาติไม่ใช่เรื่องที่ผิดแต่การแบ่งแยกผู้คนออกเป็นพุทธอิสลามฮินดูและคาทอลิกต่างหากที่เป็นเรื่องผิดผู้นำทางศาสนาต่างสั่งสอนผู้ติดตามของตนให้ทำในสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อมวลมนุษยชาติขอให้การเดินทางครั้งนี้เป็นไปเพื่อสันติภาพของโลกต่อมาครับเขาบอกว่าพรุ่งนี้ถ้าผมไปยืนรอตามเส้นทางเดินใกล้ๆจุดสิ้นสุดของเส้นทางเดินของพวกเขาได้หรือไม่โดยไม่รบกวนจุดพักผ่อนหรือพยายามไปเยี่ยมพวกเขาแต่อย่างใดผมแค่อยากนั่งดูการเดินของพวกเขาอย่างเงียบๆเท่านั้นเองจากความคิดเห็นนี้คนต่อมาได้ตอบกลับว่าคุณทำได้นั่นคือสิ่งที่ฉันทำเพราะพวกเขากำลังทานอาหารกลางวันอยู่แต่ตำรวจบอกฉันว่าพวกเขาจะเดินออกมาในอีกสิบห้านาทีแต่ข้างในมีคนอยู่ สี่พัน คนและพวกเขาก็ออกมามันน่าทึ่งมากขอให้สนุกนะฉันอยู่ที่อันเบมา คนต่อมาได้ตอบเสริมต่อไปว่าขอให้การเดินทางและการพักผ่อนของคุณสงบสุขเปี่ยมด้วยความเมตตาและความรักคุณต้องการเวลาอยู่คนเดียวเพื่อปรับปรุงสมดุลความคิดและจิตใจขอบคุณสำหรับการอุทิศตนเพื่อเผยแพร่ข้อความแห่งความรักและสันติภาพโลกต้องการข้อความแบบนั้นอย่างมาก ความคิดเห็นคนต่อมาครับฉันดีใจมากที่ได้ยินว่าพระสงฆ์จะพักผ่อนในเย็นวันพรุ่งนี้ที่จุดพักของพวกเขานั่นทำให้ฉันมีความสุขมาก ถัดมาคนนี้แสดงความคิดเห็นว่าฉันดีใจมากที่ได้ยินว่าพระภิกษุผู้ทรงคุณวุฒิจะได้พักผ่อนอย่างที่ต้องการในวันพรุ่งนี้ฉันยังคงติดตามท่านด้วยจิตวิญญาณจากฮิวสตันรัฐเท็กซัสตั้งแต่ท่านออกจากฟอร์ตเวิร์ธพรุ่งนี้จะเป็นวันที่สงบสุขของเราฉันได้เริ่มฝึกฝนตามคำแนะนำของท่านแล้วโดยฝึกเจริญสติ สิบห้า นาทีในช่วงเช้ากลางวันและกลางคืนในวันพฤหัสบดีขณะขับรถไปที่คอร์ปัสคริสตี้รัฐเท็กซัสฉันปิดโทรศัพท์ขับรถอย่างเงียบๆหายใจเข้าและหายใจออกฉันรู้สึกสงบอย่างเหลือเชื่อขณะขับรถท่ามกลางการจราจรที่วุ่นวายในฮิวสตันรัฐเท็กซัสฉันจะฝึกฝนต่อไปขอบคุณมากความคิดเห็นคนถัดมาครับขอให้เดินทางปลอดภัยนะคุณอยู่ในใจฉันเสมอฉันยังคงทึ่งกับจังหวะเวลาที่แสนวิเศษของคุณในประเทศนี้เราต้องการการเยียวยามากมายฉันเองก็ระมัดระวังตัวมากขึ้นในช่วงนี้เช่นกันขอบคุณสำหรับการเตือนใจชาวต่างชาติคนต่อมาครับเขาบอกว่าขอให้ทุกท่านเดินทางอย่างปลอดภัยและสงบสุขในรัฐนอร์ทแคโรไลนาขอให้ทุกย่างก้าวได้รับการคุ้มครองและขอให้การเดินทางของท่านนำพาความสงบความเมตตาและความหวังมาสู่ทุกคนที่ท่านพบเจอขอบคุณที่แบ่งปันข้อความแห่งสันติภาพอันงดงามนี้สู่โลกในขณะที่ชาวต่างชาติคนต่อมาเขากล่าวว่าเรารอคอยการมาถึงของคุณในสเปนเซอร์อย่างใจจดใจจ่อและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นพยานในการเดินทางอันศักดิ์สิทธิ์แห่งสันติสุขของคุณคำสอนของคุณเกี่ยวกับความรักความเมตตาการมีสติและสันติสุขได้เข้าถึงผู้คนมากมายงานอันศักดิ์สิทธิ์และน่าเคารพของคุณกำลังสร้างความเปลี่ยนแปลงในโลกนี้และเป็นแบบอย่างให้กับพวกเราทุกคนขอบคุณที่เป็นแสงสว่างในความมืดวันนี้เป็นวันแห่งสันติสุขของฉันส่วนคนต่อมาครับเขาแสดงความคิดเห็นว่าดีใจมากที่เข้าร่วมงานในคืนนี้ที่ไชน่าโกฟคุณเตือนให้พวกเราทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของการมีสติและการมีความสุขให้มีความเมตตาความรักและความเห็นอกเห็นใจเผยแพร่ความรักและสารแห่งสันติภาพให้แก่ทุกคนขอบคุณนะถัดมาครับฉันเชื่อว่าสันติภาพเริ่มต้นเมื่อเราเลือกที่จะอยู่เคียงข้างกันด้วยความรักความอดทนและความเข้าใจฉันยืนหยัดเพื่อความสามัคคีเหนือความแตกแยกมาโดยตลอดและจะยืนหยัดจนถึงลมหายใจสุดท้ายจงเดินเคียงข้างผู้อื่นด้วยความเมตตาไม่ใช่การตัดสินขอให้เดินทางปลอดภัยนะความคิดเห็นคนถัดมาครับข้าพเจ้ายินดีที่เหล่าภิกษุจะได้หลับพักผ่อนอย่างเงียบสงบท่านจะได้รับการฟื้นฟูและเติมพลังท่านได้เสียสละอย่างมากในการเดินทางเพื่อสันติภาพในครั้งนี้เราซาบซึ้งในความเสียสละของท่านในการเดินทางอันยากลำบากนี้เพื่อเผยแพร่สันติภาพหัวใจหลายดวงได้เปิดรับสันติภาพและความเข้าใจใหม่เกี่ยวกับชุมชนเราจะซาบซึ้งใจตลอดไป คอมเมนต์ถัดมาครับฉันชื่นชมสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่มันนำความสงบสุขมาให้ฉันแสดงให้เห็นว่ายังมีคนห่วงใยเราเพราะทุกวันนี้ในอิสราเอลมีแต่ความเกลียดชังมีความรักและความไว้ใจน้อยมากและเราต้องการความสงบสุขจริงๆความสงบสุขคือยาที่ดีที่สุดขอให้ทุกคนปลอดภัยและขอบคุณมากสำหรับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ฉันอยู่ที่แคลิฟอร์เนียฉันอยากจะพบกับพระสงฆ์ทุกรูปหากคุณมาทางนี้เมื่อไหร่ยินดีต้อนรับให้มาที่อพาร์ตเมนต์ของฉันฉันจะเลี้ยงอาหารและให้พักผ่อนขอพระเจ้าอวยพรคุณคอมเมนต์ถัดมาครับเขาบอกว่าความอ่อนโยนที่แท้จริงที่เปล่งประกายออกมาจากจิตใจของพวกเขาช่างน่าประทับใจฉันประทับใจเสมอกับความเมตตาที่แท้จริงที่แสดงออกมาจากผู้ชายเหล่านี้ผู้รับใช้ของพระเจ้าอย่างแท้จริงไม่มีวาระซ่อนเร้นใดๆนอกจากความเห็นอกเห็นใจที่บริสุทธิ์ชาวต่างชาติคนต่อมาฉันเกิดและเติบโตในซอลเบอรีและเรียนหนังสือที่สเปนเซอร์ปัจจุบันฉันอาศัยอยู่ในแคลิฟอร์เนียติดตามการเดินทางเพื่อสันติภาพของคุณทุกวันขอบคุณจากใจจริงที่ได้ประทานสันติสุขความเมตตาและความกรุณาต่อสรรพสัตว์ทั้งปวงมาสู่บ้านเกิดของฉันฉันชื่นชมแสงสว่างของคุณพี่น้องที่รักและคอมเมนต์สุดท้ายครับเขาบอกว่าโลกกำลังเผชิญกับสงครามและความขัดแย้งวิธีเดียวที่จะหยุดยั้งสิ่งเหล่านี้ได้คือการเผยแพร่ความรักและข้อความแห่งสันติภาพไปทุกหนทุกแห่งฉันมาจากประเทศบังคลาเทศเราขอแสดงความเคารพความรักและความศรัทธาอย่างนอบน้อมต่อพระภิกษุสงฆ์ผู้เป็นที่เคารพและทั้งหมดนี้ก็เป็นคอมเมนต์ของชาวต่างชาติครับที่ได้เข้ามาพูดถึงเรื่องราวดังกล่าวฟังแล้วมีความคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์มาบอกกันสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ